สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ใครเป็นประยุทธ์ก็กลุ้มใจ สุเทพห่วง บิ๊กตู่เจอศึกหนักหลายเรื่อง จี้โชว์ผลงาน นายสุเทพเทือกสุบรรณ ประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชน เพื่อการปฏิรูปประเทศไทย กล่าวในรายการ คุยกับลุง อี พี ยี่สิบ ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ระบุว่า ช่วงนี้รัฐสภาปิดสมัยประชุมแล้ว แต่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสและพรบว่าด้วยพรรคการเมือง เห็นพูดกันว่าจะรีบทำให้เสร็จให้ทันในเดือนพฤษภาคม ซึ่งจะมีผลต่อสถานการณ์ทางการเมือง ในเดือนพฤษภาคมมากเลยทีเดียว ระหว่างนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จะมีเวลามากขึ้น ไม่ต้องกังวลกับเวลาที่ต้องไปอยู่ในรัฐสภา จะมีสมาธิมีกำลังทำงานแก้ไขปัญหาที่กำลังรุมเร้า ทั้งโควิดและปัญหาเศรษฐกิจ นายสุเทพกล่าวต่ออีกว่า ปัญหาใหญ่ของพลเอกประยุทธ์ขณะนี้ คือเรื่องของการเมือง ทั้งภายในพรรคพลังประชารัฐ ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล และนอกพรรค ทั้งหมดนี้น่าหนักใจ และเดือนพฤษภาคมนี้จะอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ จะล้มรัฐบาลให้ได้ จริงๆแล้วน่ะ ไม่ห่วงว่าพลเอกประยุทธ์จะมีจุดอ่อนให้โจมตีมากมาย แต่ที่เป็นห่วงก็คือจำนวนสสใครบ้างที่ยังยืนหยัดสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ อย่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสจังหวัดพะเยาพรรคเศรษฐกิจไทย ก็ประกาศว่า สิบแปด คนของพรรคจะไม่ยกมือสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ จะยกมือสวน ซึ่งเป็นสสอีกกลุ่มที่อยู่ฝ่ายจ้องล้มรัฐบาล ส่วนที่บอกว่าจะมี สองร้อยหกสิบ สส ยกมือสนับสนุนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้น เราก็ไม่รู้ จึงอยู่ที่ทีมงานของพลเอกประยุทธ์ต้องใช้วิชาเลขคณิต นับจำนวนความเคลื่อนไหว การเปลี่ยนแปลง สสรายวัน เลยทีเดียว ผมเห็นใจพลเอกประยุทธ์ สถานการณ์ที่รุมเร้า อย่างนี้นั้น ใครเป็นพลเอกประยุทธ์ก็น่าจะกลุ้มใจ แต่ต้องสู้ ต้องพาประเทศไปให้ได้ การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในช่วงนี้ ไม่มีผลดีต่อประเทศไทย อย่างคติโบราณที่บอกว่าไม่ควรเปลี่ยนม้ากลางศึก เพราะเรานั้นมีศึกเยอะแยะที่ต้องฟันฝ่า ผมก็เอาใจช่วยเหมือนประชาชนคนไทยที่ต้องเอาใจช่วยพลเอกประยุทธ์ นายสุเทพกล่าว นายสุเทพยังกล่าวอีกว่าในช่วงปิดสมัยประชุมนี้พลเอกประยุทธ์ต้องทุ่มเทเอามาตรการโครงการต่างๆออกมาช่วยประชาชนให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ พอถึงจังหวะที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามที่เขาประกาศพลเอกประยุทธ์อาจพลิกโอกาสใช้โอกาสนี้อภิปรายว่า รัฐบาลได้ทำสิ่งดีๆให้กับประชาชนประเทศชาติไว้อย่างไรบ้าง เชื่อว่าประชาชนจะเข้าใจและเอาใจช่วยพลเอกประยุทธ์เหมือนที่ตนเอาใจช่วยพลเอกประยุทธ์ในขณะนี้ สู้ๆหนักหน่อยแต่ก็ต้องสู้และต้องสู้ให้ชนะ
ความคืบหน้าล่าสุด ทักษิณแสดงความเสียใจเรื่องแตงโม เผยก่อนปีใหม่ เคยส่งไลน์มาขอโทษที่เคยขึ้นเวทีด่า คุณโทนี่วูดซัมหรือคุณทักษิณชินวัตรกล่าวในรายการ Care Talk X Care Clubhouse ในหัวข้อ ไทยแลนด์แสนวิกฤต โควิดยังไม่ซา เอาอีกแล้วว่ารัสเซียยูเครน ช่วงหนึ่งคุณทักษิณกล่าวว่าต้องขอแสดงความเสียใจกับคนที่จากไปหลายท่าน คนแรกคือท่านพิชัย รัตตกุล ท่านเป็นคนดีจริงๆ เป็นคนที่ผมสามารถยกมือไหว้ได้อย่างสนิทใจ ท่านควรได้เป็นนายกตอนพรรคประชาธิปัตย์ชนะ หนึ่งร้อย เสียง แต่พลเอกเปรมติลสุรานนท์ต้องการเป็นนายกต่อ จึงให้สสทางใต้สนับสนุน แล้วท่านก็เป็นประธานสภาแทน คนที่สองคือคุณเศรษฐาศิระฉายา ผมเป็นแฟนคลับ ล่าสุดตอนที่ผมกลับไปเหยียบแผ่นดิน กลับไปเมืองไทย คุณเศรษฐาจัดคอนเสิร์ตเล็กๆ ที่พารากอน มีคนประมาณ ห้าร้อย คน ผมก็ไปฟังด้วย ผมเป็นแฟนคลับคุณเศรษฐา ต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวด้วย คนที่สามที่อยากจะแสดงความเสียใจอีกคนหนึ่งด้วย คือคุณแตงโมนิดา แม้จะเคยขึ้นเวทีว่าผมว่าคุณยิ่งลักษณ์ แต่ตอนหลังมาก็ขอโทษที่เข้าใจผิด เขาฟังความข้างเดียว ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้ ล่าสุดเมื่อตอนก่อนปีใหม่ ก็ส่งไลน์มาขอโทษคนของโอ๊กอยู่ ผมขอฝากแสดงความเสียใจต่อครอบครัวด้วย เด็กๆเขาอาจจะไม่เข้าใจ ไม่รู้เรื่องอะไร แต่พอโตขึ้นมาเขาก็มีเหตุมีผล เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ ข่าวนี้เป็นข่าวดังมาก ผมเชื่อฝีมือ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบตร.ที่เก่งเรื่องสืบสวนมาโดยตลอด
จึงอยากขอให้ท่านช่วยทำเรื่องนี้ให้กระจ่าง เพื่อให้ยุติข้อกล่าวหา หรือที่คนว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ตอนนี้ทุกคนกำลังสงสัยว่าคุณแตงโมตายด้วยอุบัติเหตุหรือตายด้วยอะไร ดังนั้นผมเชื่อมั่นว่า ถ้าท่านผบ.ตร.ลงมาเล่นเอง ดูเอง คงจะจบมีความชัดเจนมากขึ้น ขอฝากด้วยความคืบหน้าล่าสุด ทักษิณลั่นกลับไทยพศนี้อย่างแน่นอน ชี้ไพบูลย์ชวดประธานกมธ.เป็นเสียงเตือนจากสภาถึงนายก เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกา คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี หรือคุณโทนี่วูดซัมกล่าวในรายการ Care Talk X Care Clubhouse ในหัวข้อ ไทยแลนด์แสนวิกฤต โควิดยังไม่ซา เอาอีกแล้วว่า รัสเซียยูเครน ตอนหนึ่งกรณีการเลือกประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง สส และพรรคการเมืองที่นายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข ชนะนายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐไปหนึ่งคะแนนว่า กรณีนี้เป็นการ wake up call สำหรับสภาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีส่วนการปรับคณะรัฐมนตรีจะช่วยให้การเมืองดีขึ้นหรือไม่นั้นพลเอกประยุทธ์ไม่ค่อยชอบปรับครม.สังเกตดูท่านไม่ค่อยชอบปรับ ไม่เหมือนผม ผมขยันปรับ ส่วนที่พูดกันในเรื่องของ สองร้อยหกสิบ เสียง เห็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทยบอก สองร้อยหกสิบ เสียง คงไม่ได้รวมพรรคเศรษฐกิจไทยนะ เพราะพรรคเศรษฐกิจไทยนั้นไม่เอาด้วย ช่วงหนึ่ง ผู้ร่วมรายการสอบถามว่า เมื่อไหร่คุณทักษิณจะกลับมา คุณทักษิณตอบว่า พศนี้อย่างแน่นอน ความคืบหน้าล่าสุด ธรรมนัสยืนยัน โหวตแคนดิเดตนายกพรรคเศรษฐกิจไทย ที่ชุมชนบริเวณโดมแฟลต สิบหก การเคหะท่าเรือคลองเตย ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสจังหวัดพะเยาพรรคเศรษฐกิจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงโควต้ารัฐมนตรีของพรรคในการปรับคณะรัฐมนตรีจะต้องได้หรือไม่ ว่าไม่เอาเราไม่เอาตำแหน่งอะไรทั้งนั้น ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ในคณะชุดนี้ ผู้สื่อข่าวถามว่ามีโอกาสจะรับตำแหน่งในครม.ชุดหน้าหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าค่อยว่ากัน แต่ในรัฐบาลชุดนี้ไม่ เมื่อถามว่าถ้ารัฐบาลต่อไปยังเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะพิจารณาหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าพรรคผมก็ต้องเสนอคนของผมเป็นนายกสิครับ พรรคเศรษฐกิจไทยก็ต้องเสนอพรรคเศรษฐกิจไทยจะเป็นใครเดี๋ยวค่อยดูอีกที ความคืบหน้าล่าสุด หอบ เจ็ดแสน รายชื่อ ยื่นปปช.สอบประยุทธ์ละเว้นหน้าที่ แก้โควิดล้มเหลว ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.สนามบินน้ำ นายนรินทร์พงศ์ จินาภักดิ์ นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย นายตรีรัตน์ สิริจันทโรภาส ผอ.กองการสื่อสาร พรรคไทยสร้างไทย และคณะ เข้ายื่นหนังสือพร้อมนำ เจ็ดแสน รายชื่อของประชาชนที่ร่วมลงชื่อฟ้องรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กรณีมีพฤติการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ บริหารจัดการโควิดผิดพลาด จนทำให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตของประชาชน และมีพฤติการจัดหาวัคซีนโควิดที่มีประสิทธิภาพต่ำในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด อันเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมาย เพื่อให้ปปช.ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์ในเรื่องดังกล่าว นายนรินทร์พงศ์กล่าวว่า เราเคยฟ้องเรื่องนี้ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง แต่ประธานศาลอุทธรณ์มีคำสั่งวินิจฉัยว่าคดีนี้ไม่อยู่ในอำนาจของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ศาลอาญา จึงมีคำสั่งให้จำหน่ายคดีออกจากศาลระบบ เมื่อศาลระบุว่าเรื่องนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของปปช.เราจึงนำมายื่นตามที่ศาลแนะนำ ซึ่งการที่ศาลจำหน่ายคดีไม่ได้แปลว่าศาลยกฟ้อง เพียงแต่เราต้องยื่นให้ถูกหน่วยงานที่รับผิดชอบ ฉะนั้นหน้าที่ของปปช.จะต้องค้นหาไต่สวนตามกระบวนการ และขอให้ทำหน้าที่อย่างสุจริต โปร่งใส ไม่ต้องเกรงกลัวต่ออิทธิพลใดๆ และต้องยอมรับว่าการบริหารงานด้านสาธารณสุขในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์บกพร่องล้มเหลวมาก นายนรินทร์พงศ์กล่าวอีกว่า เรามั่นใจว่าเรามีข้อมูลที่ดี ฟ้องนายกได้ดังนั้น อยากให้ปปช.ที่มีอำนาจเต็มที่ได้ทำหน้าที่ ส่วนผลจะออกมาอย่างไร ประชาชนรออยู่ ซึ่งเมื่อความผิดมันเกิดแล้ว เหตุการณ์จะผ่านไปอย่างไร การกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องถูกดำเนินคดี ด้านนายตรีรัตน์กล่าวว่า ตั้งแต่โควิดระบาดรอบแรก เชื่อว่าเราทุกคนตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพของวัคซีน ตามรัฐธรรมนูญกำหนดว่า รัฐบาลต้องจัดหาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพดังนั้น เราจึงมาเป็นคนกลางเปิดแคมเปญล่ารายชื่อ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ และประชาชนก็เห็นด้วยให้เราฟ้องรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ว่าบกพร่องต่อการบริหารงานหรือไม่